โอเคนะครับ ก็วันนี้มาวิเคราะห์ไอดีน้องทางบ้านกันนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกัน แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามคลิปได้ผ่านส่วนของ playlist ได้เลยครับที่ใต้คลิป ท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อาจจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกัน ID นี้อยู่เซิร์ฟ 1008 นะฮะ เซิร์ฟใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูวิเคราะห์กันเนี่ย ขอประชาสัมพันธ์เรื่อง playlist หน่อยละกัน คือน้องๆคนไหนที่สงสัยและอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเกมนี้นะ ไม่ว่าจะมีพวกรีวิวโปเกมอน การหาไอเทม กิจกรรม วิเคราะห์ ID หรือเล่นป้าย ID ใหม่ เทคนิคการเล่นต่างๆ ก็สามารถ ดูใน playlist ของ Poke Saga ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ดูจากใต้คลิปหรือหน้าช่อง หรือในคลิปวิดีโอท้ายคลิปก็ได้จะมีลิงก์ทุกสิ่งทุกอย่างของ Poke Saga ดูได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดหาไม่เจอนะครับ ก็สามารถ search ใน YouTube ได้ สมมติเราก็พิมพ์ไปว่าแนวทางการจัดทีม Poke Saga แล้วก็ตามด้วยชื่อ Plern Zone มันก็จะเป็นคลิปของช่องโผล่ขึ้นมาใน YouTube อยู่ดีนะครับ แบบนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ก็เลเวลใหม่นะครับ เลเวล 48 นี่ก็น่าจะเล่นมาประมาณ จริงๆ เลเวล 48 เนี่ยเล่นอยู่ประมาณวันแรกเนี่ยเลเวล 30 น่าจะประมาณ 3-4 วัน ไม่เกิน 5 วันนะครับ ก็จะประมาณนี้ พลัง ID นี้แค่ 160,000 เองนะครับ พลังถือว่าน้อยนะ ปกติต้องพลังประมาณ 500,000 600,000 แล้วนะครับ พลังหายไปเยอะมาก จริงๆ พลังแทบจะไม่มีเลยนะครับ พลังหายไปเยอะจริงๆนะฮะ ส่วนหนึ่งเลยนะครับ มันเป็นที่ Union นะครับ เดี๋ยวต้องรอแอดมินเกม GM เขาแก้ Union ก่อน เซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยตั้งแต่ 993 ขึ้นมาเนี่ย จนถึงล่าสุดเนี่ย Union จะไม่มี อัพไม่ได้นะครับ ซึ่งโคตร เขาเรียกนะ โคตรจะเสียเปรียบนะฮะ แต่มันก็ยังมีจุดอื่นที่พอจะอัพได้นะครับ เริ่มกันที่ทีมก่อนนะครับ โปเกมอนที่เขาใช้อยู่เนี่ย การันตีเทพมี 2 ตัวนะครับ มี เมโลเอต้ากับเดนจูโมคุ ซึ่ง ถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยมีแค่เมโลเอต้าตัวเดียวที่เล่นได้ และโปเกมอนที่แนะนำให้เล่น 3 ตัวแล้วก็คือ 3 ตัวที่เห็นแล้วแหละลิซาดอน ไลชูรา แล้วก็ ตัวเมโลเอต้านะครับ แนะนำให้เล่นเป็นเมโลเอต้านะครับ ผ่านด่านดีกว่านะครับตัวนี้ อ่ะ เราไปดูเรื่องการอัปเกรดพลังของ 3 ตัวกัน เริ่มกันที่ลิซาดอนครับ ลิซาดอนเนี่ยเริ่มกันที่อาวุธก่อนนะครับ อาวุธเนี่ยผิดนะครับ อาวุธไม่ใช่ของมัน ลิซาดอนต้องใส่อาวุธเป็นท่อนไม้นะครับ หรือเขี้ยวมังกรนะครับ แค่นี้เองหลักๆ อาวุธจะผิดนะฮะ ส่วนข้างในเนี่ยไม่มีกล่องถุงเครื่องเติบโตนะครับ ต้องหากล่องถุงเครื่องเติบโตมาใส่ ซึ่งก็ต้องรอ กิจกรรมหมู่เกาะท้าทายก่อนนะครับ แล้วก็ไปฟาร์มมาใส่ ซึ่งมันจะทำให้อาวุธเก่งขึ้นเยอะมากๆนะครับ อันดับแรกเลยไปเปลี่ยนอาวุธก่อนนะครับ เป็นท่อนไม้หรือเขี้ยวมังกรก็ได้ สายฟ้านะครับ อันนี้ไม่มีสายฟ้าเลยนะครับ จริงๆเราสามารถรีหาสายฟ้าได้ อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะรีให้ดู เนี่ยรีได้เลยนะครับ ก็รีไปไม่ต้องเสียดาย แล้วก็เทคนิคการรีเนี่ยไม่ต้องล็อกนะฮะ มันติดสายฟ้าช่องไหนก็รีไปเรื่อย เวลาเราเนี่ยเวลามันติดสายฟ้าแล้วกดโอเคไปเลย เราสามารถยัดใบแม็กได้เงี้ย เนี่ยเราสามารถยัดใบแม็กได้ เนี่ยเพิ่มค่าพลัง แต่ว่าแนะนำให้ไปยัด speed นะอันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง พยายามรีให้ติด speed นะครับ เนี่ยผมกดให้มา2ช่องแล้ว ทำแบบนี้นะ ทำไปเรื่อยๆ ลิซาดอนทำไปเลยครับ ตัวนี้สำคัญอยู่ เล่นได้ถึงเลเวล80เลย โอเคเนาะ เนี่ยเราก็กดรีไปประมาณนี้ นี่คือวิธีการรีง่ายๆ ไม่ต้องล็อกนะฮะ โอเค ถัดไปเอาดูกันต่อสิ ลืม นิสัยเป็นโบราณนะครับ ไปเปลี่ยนนิสัยด้วยนะครับ แล้วก็คุณสมบัตินะฮะ ให้เป็นตัวนี้ ดาโคนิตกรอบสีม่วงนะครับ โอ้โห เปลี่ยนเยอะมากเลยอะ หัวใจ โอเค skill นี่อัพไม่เต็มนะเนี่ย skill ต้องอัพหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวหลักเนาะ เราควรจะอัพ skill ให้ได้เท่ากับเลเวลนะครับ อ้าว skill ลึกลับไม่มีเลยอ่ะ โอ้โห นี่เราต้องใส่ skill ลึกลับหน่อยนะ อ่ะ เทคนิคการใส่ skill ลึกลับครับ ทำง่ายๆโดยการใส่เลเวลกากๆลงไปก่อนครับ เนี่ยผมทำให้ดูตัวหนึ่งนะ แล้วก็ที่เหลือไปทำต่อ อันนี้เป็น ID เริ่มต้นเลยนะ ทำไปเลย ไม่ต้องเสียดายครับ พลังหายไปหลายแสน จริงๆเลเวล 46 พลังต้องประมาณ 500,000 up นะ อันนี้พลังหายไปนี่ครับ ไล่ทำไปเรื่อย ถ้าเราจะใส่เลเวล 4 ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ แต่คุณจะต้องล็อกไว้ก่อน เนี่ยพลังขึ้นมาเยอะมาก เราล็อกไว้ จบนะครับ ล็อกแค่1อันนะครับ ถ้าล็อกอันที่2จะเสีย 1,000 นะครับ โอเคไหมประมาณนี้ ก็ไปหาใส่มาเพิ่มนะครับ หลักๆ ดิสกิลเนี่ยสำคัญมากๆ ต่อมาเครื่องประดับ โอ้โห เครื่องประดับไม่มีเลย เครื่องประดับก็มันเพิ่งจะปลดล็อกเนาะ เลเวล 45 ก็ ในอนาคตนะฮะ ไปหาประดับมาใส่นะครับ ก็เป็นพวกใส่เป็นพวกประดับม่วงก่อนก็ได้นะครับ พยายามดู status ของเครื่องประดับดีๆนะครับ ถ้าเราเป็นโปเกมอนโจมตีสายเวท เราก็ดูประดับที่มันเพิ่มพลังโจมตีสายเวทเนาะ แล้วก็พยายามใส่ประดับที่มันมี4แถว อันนี้คือ basic ทั่วๆไปก่อน แต่ถ้าเราอัปเกรดขึ้นมาหน่อย เราอยากจะใส่ประดับสีทองก็ได้นะครับ ประดับสีทองเนี่ย ถ้าเป็นตัวเดซดอนแนะนำเป็นสคายฟิกเซตนี้นะครับ พยายามใส่ให้ครบเซต3ชิ้นนะครับ มันจะได้ status ตรงสีเขียว ส่วนประดับทองคำเนี่ยแนะนำแค่อันเดียวก็คือประดับ Supreme อันนี้หาซื้อได้นะครับเนี่ยในกิจกรรมเนี่ยในเนี่ยตัวเนี้ย ปฏิหารเนี่ยแลกได้ ถ้าเรามีนะ อยู่ข้างล่างมันจะไม่ผิดนี่ไง Supreme เลเวล1ใส่ได้นะครับ ปกติ ประดับทองคำต้องเลเวล95 แต่เลเวล1ก็ใส่ได้เลย อันนี้คือข้อดีของประดับเทพ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตีบวก โอ้โห ตีบวก5นะครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะ โปเกมอนตัวหลักนะครับ ไม่ตีบวกเลย โอ้โห อ่ะ โอเค จะบอกว่านะครับ ให้ตีบวกโปเกมอนไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเลยเนี่ย ยัดเข้าไปเลยแบบนี้ ผมทำให้ดูตัวนึงนะ ที่เหลือไปทำเองนะฮะ นี่ครับ โอ้โห ไป 300,000 500,000 700,000 เนี่ยดูดิแป๊บเดียวพลังขึ้นมาละ โอ้โหที่เหลือเล่นไปหาต่อนะครับอันดับถัดไปนะครับทุกคนจะเจอปัญหา นี่ครับร่างเมกาไม่มี โอเคไปหาหินเมกามานะครับหินเมกามีวิธีการหาเยอะมากมายนะครับไปดูในคลิปในช่องได้ หินเมกาอีก13ก้อนเนาะ ตอนเปลี่ยนร่างนะครับมันมี2ร่างเนาะให้เปลี่ยนไปร่าง X นะฮะ ร่าง X เนี่ยไปเล่นด่านสำรวจแล้วก็แบกทีมดีมากๆนะครับตรงนี้เนาะจบนะ ตีบวกนะครับ25เลยนะครับทำ master ได้ตัวนี้ master ฟรีด้วยนะครับลิซาดอนต้องเล่นนะครับห้ามเอาออกนะ ส่วนไลชูอาโรล่าครับอาวุธบวก6ถูกต้องครับก็ไปหาถุงเครื่องโตมาใส่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ อื่นๆนะครับ สายฟ้านะครับต้องล้างเหมือนกันนะตรงนี้ แล้วก็นิสัยเป็นโบราณนะครับส่วนคุณสมบัติให้เปลี่ยนนะครับ คุณสมบัติเนี่ย ของ พิกาชูเนี่ยนะครับไลชูอาโรล่าเนาะ ต้องเป็น Speed Up หรือ Draconid ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามารีกันไหม ไหนผมจะรีแนะนำให้รีไปเลยนะครับจะรีทีละ1ครั้งก็ได้นะแล้วแต่เรานะฮะ หรือจะรีทีละ10ก็ได้นะครับ เนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจเราก็รีทีละ10ก็ได้ เนี่ยไล่รีไป พยายามให้เป็น Draconid หรือ Speed Up ก็ได้ เนี่ยได้สีม่วงมาก็ล็อกไว้ก่อนก็ได้นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวจะกดทีละ10เลยก็ได้ เวลากดเนี่ยอันนี้เป็นสีฟ้าเนาะเนี่ยเรากดไปเลยนะครับ เนี่ยเรากดเนาะมันก็จะมีให้เลือกนะครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็เป็น Draconid ไปก่อนนะครับตรงนี้ ไล่ทำไปเราลองเปลี่ยนดูนะ แล้วก็หัวใจก็เหมือนกันครับหัวใจตัวหลักจะต้อง46นะครับ เนี่ย skill ก็ไม่ได้อัพเหมือนกันนะเนี่ยมันไม่ได้อัพเลยอ่ะมันหายไปเยอะมากอ่ะต้องอัพนะครับเนี่ย2เงี้ยโอ้โห มันแทบจะไม่มีผลเลย คุณอัพเลเวล2เหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับมันแทบจะน้อยแล้วก็เนี่ย คุณสมบัติไอ้ skill ลึกลับก็ไม่ใส่นะครับคือแบบต้องหามาใส่นะ เนี่ยประดับก็ไม่มีให้ใส่นะครับเนี่ยต้องหาประดับมาใส่ตีบวก4อย่างเงี้ยโอ้โห ตีบวกโคตรน้อยนะครับ ต้องตีบวกเยอะหน่อยนะตรงนี้ ส่วนเมโลเอต้าครับใส่เป็น Metal Coating โอเคแล้วก็ไปหาตัวนี้มาใส่เหมือนเดิมนะฮะโอ้โหบอร์ดเยอะมากนะฮะ แล้วก็สายฟ้าก็ไม่ได้ล้างเลยนะครับนิสัย ให้เป็นขี้ขลาดนะครับเปลี่ยนนิสัยเป็นขี้ขลาดแล้วก็คุณสมบัติเหมือนกัน นะครับให้ไปเปลี่ยนด้วยนะ คุณสมบัติให้เป็นตัวไหนดี คุณสมบัติเป็นตัวนี้แล้วกัน Bright เดี๋ยวเรารีไปก่อนรีเท่าที่มีได้ครับพยายามทำให้เป็นสีฟ้าหรือสีม่วงไปก่อน เพราะว่ามันจะดีกว่าสีเขียวสีเขียวมันกากนะฮะ เนี่ยเป็นสีฟ้าไปก่อนเพิ่มพลังไปก่อนนะฮะนี่คือจุดที่ต้องทำนะฮะอย่าลืมไปเปลี่ยนอย่างที่ผมบอกนะ โหหัวใจก็ไม่ได้อัพนะฮะโอ้โหนี่บอร์ดเยอะมากเลเวลก็ไม่ได้อัพนะครับลืมบอกไปว่าเลเวล39เองเหรอ44อ่ะอัพไปเลย46นะ48เนี่ยโอ้เลเวลตัวละคร48โอ้แต่ว่าเลเวลโปเกมอนไม่ถึง48โอ้โหหนักกว่าเดิมครับ อ่ะไปปรับเลยนะ โอ้โหนี่ครับต้องใส่นะครับต้องใส่มากกว่านี้ด้วยนะ วิธีทำก็คือต้องเปิด8ช่องก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใส่ เลเวล3เลเวล4ตามกันต่อมานะ เวลามันมีกิจกรรม ใช้เพชรหมื่นเพชรได้เดสกิลอ่ะอย่าลืมมาทำนะครับสำคัญมากๆประดับก็ไม่มีนะฮะ โอ้โห คือผมจะบอกว่าไอ้3ตัวเนี้ยประดับพื้นฐานเราใส่สีม่วงไปก่อนนะพยายามดูสีม่วงที่มี4 stat นะครับแล้วก็คิดอะไรไม่ออกนะครับใส่เซตสไคฟิกไปก่อนหรือซูพีมก็ได้นะครับหลักๆแค่นี้ เนี่ยไม่มีเลยนะครับตีบวกก็ไม่ตีบวกด้วยนะโอ้โห ไม่ตีบวกอะไรเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับแนะนำให้เปลี่ยนร่างนะครับร่าง2แม่งโคตรเก่ง นะครับตัวนี้โคตรเก่งแล้วผ่านด่านแบกด่านผ่านด่านดีมากๆนะ ปรับเยอะมากนะครับสำหรับโปเกมอนของคุณนะฮะ โอ้โหแล้วพลังขึ้นมาเท่าไหร่ละ จะ200,000อะไรปะเดี๋ยวขึ้นมาตั้งเยอะ กดให้ดูแป๊บเดียวเองนะฮะ ต่อมานะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่คุณจะต้องทำเลยคุณจะต้อง ทำ quest นะฮะตรงนี้ให้ครบนะครับ เนี่ยตอนที่ผมอัดคลิปมาในช่วงเย็น ID นี้ยังเล่นกิจกรรมไม่ครบเลย ต้องเล่นกิจกรรมตรงนี้ให้ครบนะครับแล้วก็ quest ด้านขวามือตรงนี้ต้องหมดนะครับพลังกายต้องไม่เหลือนะครับถามว่าพลังกายทำอะไร พลังกายลงด่านอย่างเดียวครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น เนี่ยลงด่านอย่างเดียวนะครับเนี่ยลงเล่นด่านอย่างเดียวสู้ด่านสู้ด่านอย่างเดียว ไม่ว่าคุณจะสู้ได้หรือสู้ไม่ได้ถ้าสมมติมันสู้ไม่ได้จริงๆให้กวาดล้าง ถามว่ากวาดล้างทำไมต้องกวาดล้างล่ะผมต้องการให้ ID ใช้พลังกายให้หมด เอาพลังกายไปกวาดล้าง1เลยคุณจะได้ EXP เลเวลคุณจะขึ้นไวนะครับ2คุณได้ของนะครับถามว่าไปกวาดล้างตรงไหนดีนะครับหลักๆก็คือไปกวาดล้างตรงนี้ บัตรรวม EXP นะครับกวาดล้างตรงนี้ แล้วก็หรือจะกวาดล้างตรงอาวุธก็ได้นะครับตรงนี้นะครับนี่คือจุดที่สำคัญมากๆต้องทำนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะครับนั่นก็คือ การอัปเกรดนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมมองตรงนี้นะครับการอัปเกรดเนี่ย ยังไม่มีอะไรที่ น่าสนใจในการอัพเลยนะตรงนี้ยิมก็ไม่ปลดอะไรก็ไม่ปลดนะฮะซึ่งมันเป็นช่วงที่ต้องอัปเกรดอะผมจะพูดไงเดีย อย่างพรสวรรค์ก็ต้องอัพนะครับ หลักๆก็คือจะให้อัพพวก HP พวกอะไรก่อน เนี่ยเส้นทางฝึกฝนนะครับเส้นทางฝึกฝนเนี่ยก็ต้องอัพนะครับเนี่ยมันเป็นแค่สีน้ำเงินนะครับ เวลาเราเล่นนะ หลักๆเลยนะครับเราก็ต้องล้าง status ก่อน แนะนำให้ล้าง HP ก่อนถ้าอยากได้เรื่อยๆเยอะนะครับ เนี่ยเราต้องล้าง HP ไปก่อนอย่างเงี้ย เนี่ยพลังขึ้นมาแล้วเห็นปะ เนี่ยลองดูนะ เนี่ยเพิ่มมาแล้วเห็นปะเนี่ยเป็นสีม่วงแล้วเห็นปะ แล้วก็ อันนี้สีม่วงใช่ไหมถ้าเกิดอยากจะอัพสีม่วงต่อ ก็จะต้องเอาแต้มสีฟ้านะครับเนี่ยมาทำการรวมการหลอมแต่ต้องใช้ทองเยอะนะ คราวนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดทองหมดทำยังไงนะครับหลักๆเลยนะครับให้ไปที่กิลนะครับ ไปบริจาคกิลยังไม่ได้บริจาคเลยวันนี้ เนี่ยเล่นเช่าโปเกมอนครับนี่ได้ตังค์เยอะนะส่งโปเกมอนไปเช่า พรุ่งนี้เช้าก็มารับตังค์แค่นี้เองง่ายๆอันนี้คือจุดที่ได้ทองแล้วก็ไปตีคิตตันก็ได้นะครับก็ได้เหมือนกัน คราวนี้เนี่ยก็ต้องเล่นต่อนะครับอย่างนี้เราก็ต้องเล่น พวกภารกิจ quest อะไรให้มันจบๆนะฮะอันนี้คือ มันจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับตรงนี้มันไม่สามารถอัพได้เลยนะครับเพราะว่าเลเวลน้อยเกินไป นะครับ คราวนี้เนี่ย มันก็ต้องพึ่งในการอัพโปเกมอนในตัวของมันเองนะครับซึ่งผมก็บอกไปหมดแล้วคราวนี้เนี่ยอีกจุดหนึ่งที่มันยังพอที่จะอัพได้ ก็คือกิลที่ผมบอกไปที่เทคกิลนะครับ ก็เราก็เอาแต้มมาอัพหน่อยหลักๆเนี่ยผมจะให้อัพ HP HP เนี่ยจะได้เยอะนะครับให้อัพ HP ไปเลย นะครับ HP อย่างเดียวแล้วก็ speed ถ้าเลเวลตันนะครับก็ต้องให้ หัวกิลนะครับทำการอัพเลเวลด้วยนะครับ เพื่อให้ตัว เลเวลมันขึ้นมานะครับตัวนี้เนาะอัปเกรดด้วย โอเคเนาะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ สามารถทำได้นะครับก็คือ ในส่วนของ Union นะครับซึ่ง Union เนี่ยเซิร์ฟใหม่ๆจะเสียเปรียบตรงที่ว่านี่ครับมันไม่สามารถรับของได้ นะครับมันแค่ กดตรงนี้เอามงกุฎได้แค่นั้นแหละ นี่เนาะตรงนี้จะกดไม่ตรงที่จะบั๊กอยู่นะฮะแล้วก็เนี่ย แนะนำให้อัพตรงนี้นะครับ เวลาเราอัพเนาะ step การอัพนะครับตรงนี้ให้พลังเยอะมากนะ อัพตรงนี้10นะครับ อันนี้10แล้วก็ตรงนี้10เนาะ แล้วก็ตรงนี้10แล้วก็ตรงนี้10แล้วก็หยุดก่อนนะแล้วก็มาอัพตรงนี้30 30เอา HP ก่อนนะครับแล้วพลังคุณจะขึ้นสูงมากแบบก้าวกระโดดเลย คราวนี้เนี่ยนะครับ คนที่พลังน้อยแล้วอยากจะได้พลังไวๆก็ จะต้องใช้เพชรนิดนึงนะครับก็กดเพชรเอานะครับก็ใน1วันจะกดได้23ครั้ง ก็จะเสียเพชรประมาณ 10,000 เราจะได้มงกุฎมาประมาณ 1,600 เราก็มาอัพตรงนี้ต่อได้นะครับ โอเคเนาะแล้วก็สามารถ ที่จะอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับ ต้องทำภารกิจใน Union ด้วย นะครับตรงนี้เนาะ อย่าลืมกราบไหว้ Union ด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนี่ยกราบไหว้ด้วยอันนี้ยังไม่ทำหลายอย่างมากเลยนะครับตรงนี้ อ่ะก็อย่าลืมมาทำแล้วก็พวกโปเกเด็กเนี่ยอย่าลืมมาทำนะฮะโปเกเด็กเนี่ยเอาง่ายๆนะครับก็คือ ไปหาโปเกมอนมาเนี่ยแล้วก็ Evolution เป็นร่าง2ร่าง3ร่างแรกเนี่ยได้โจมตีกายภาพ 0.2 ร่าง2 0.3 ร่าง 3 0.5 รวมกันเนี่ยเปลี่ยน3ร่างได้โจมตีกายภาพเนี่ย 1% นะครับถ้าเกิดเราทำหลายๆตัวนะครับเราได้เยอะมากตรงนี้ก็จะเป็นจุดเพิ่มพลังอีกจุดหนึ่งเป็นเพิ่ม stat ถาวรด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทำกันที่โปเกมอนธรรมดาอะไรง่ายๆแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขามีเทพหลุดในเขตจับเนาะ ก็อย่าลืมมาจับเทพหลุดในเขตจับกันเนี่ยมี 13 ใบอย่าลืมมาจับกันด้วยนะครับมาจับเทพหลุดกันด้วยเผื่อคุณโชคดีคุณได้โปเกมอนเทพ ก็จะช่วยส่งเสริมให้ ID คุณเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดโดยที่ไม่ต้องรอเวลานะครับ ต้องมาจับด้วยนะครับ เทพหลุดในเขตจับก็หมดวันจันทร์นะครับหมดวันจันทร์ นะครับเวลา วันจันทร์เช้าวันอังคารตี 4นะครับอย่าลืมมาจับกันด้วยนะครับ13 ใบก็ไปลุ้นได้ แล้วก็นี่ครับกล่อง skill ตรงนี้นะครับอย่าลืมกดใช้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเลเวล50นะฮะกดใช้นะครับแล้วก็กล่อง skill ตรงนี้เนี่ยไปอัปเกรด skill ยิมนะครับจะทำให้ตัวละครเราโหดขึ้น นะครับตรงนี้นะพวก disc skill ก็อย่าลืมใช้นะครับ เนี่ยพวก disc skill ก็อย่าลืมใช้นะ โอเคเนี่ยก็ใช้เสร็จก็ไปใส่ให้กับเพื่อนๆ ในทีมได้นะครับตรงนี้ เนี่ยใส่ให้กับเมโลเอต้าบ้างนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปเลย เนี่ยใส่เข้าไปเห็นปะ ง่ายๆนะครับแค่นี้เอง เลเวล4ใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกไปก่อนนี่เราแค่100เดียวไม่เป็นไร เนี่ยแค่นี้ก็เพิ่มได้ละนะครับก็ลองเล่นกันดูนะครับตรงนี้ ก็ในส่วนของโปเกมอนไปลองปรับดูนะส่วนข้างนอกเนี่ยมันยังปรับอะไรมากไม่ค่อยได้เพราะว่าเลเวลคุณน้อยเกินไปคุณต้องเลเวลเล่นเลเวลให้ได้มากกว่านี้ นะครับตรงนี้เนาะ แล้วเวลามันมีกิจพวกปั๊มแซด ให้เราซื้อทิ้งไว้นะครับมันค่อนข้างสำคัญนะครับตรงนี้เนาะ โอเคส่วนทีมในอนาคตนะครับผมจะบอกว่า ให้เล่นเป็นทีมผสมไปก่อนนะฮะโปเกมอนที่คุณควรจะเอาเข้ามาในทีมนะ ก็จะเป็นโฮโอนะครับโฮโอมาเล่น นะครับผมถามว่าเอาโฮโอมาเล่นแทนใครนะครับเอามาเล่นแทนเมโลเอต้านะครับโฮโอเข้ามาเล่นได้นะครับสบายๆ นะครับผม ตรงนี้แต่ก็นั่นแหละที่ผมบอกคือถ้าเกิดจับเทพหลุดในเขตจับได้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนไอดีสำคัญแต่ว่าโปเกมอนที่คุณควรจะมีนะครับก็คือโฮโอ ช่วยแบกทีมได้ค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้ คร่าวๆไปลองปรับดูนะครับเป็นไอดีเริ่มต้นมันก็วิเคราะห์อะไรมากไม่ได้ หลักๆเลยเลเวลสำคัญมากๆนะครับเลเวลมันไปไม่สุดอ่ะเนี่ยเลเวลพลัง100อันดับ158นะฮะ ก็ต้องลองมาไต่อันดับดูนะฮะปรับเยอะเหมือนกันนะฮะลองดูค่อยๆทำไปทีนิดทีละหน่อยนะครับแต่พยายามทำ quest ให้หมดนะครับเล่นให้จบแต่ละวันทำเลเวลให้สูงเข้าไว้พลังกายใช้ให้หมดสู้ด่านไม่ผ่าน นะครับก็กดกวาดล้างอย่างที่ผมบอกนะฮะโอเคครับก่อนจะจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ